รู้ไหมว่าก่อนที่อิชิโร่ฮอนดะผู้ให้กำเนิด Godzilla เนี่ยจะเสียชีวิต เขาเคยบอกว่าหนังที่เขาชอบที่สุดในชีวิต ที่เขากำกับนะไม่ใช่ Godzilla แต่คือเรื่องนี้นะครับ นี่คือ The Mysterians หรือชื่อญี่ปุ่นก็คือชิคิวโบเคกุนหนังไซไฟปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ที่ปฏิวัติวงการหนังโทคุซัตสึของญี่ปุ่นไปตลอดกาลนะครับ อย่างที่รู้เนาะพล็อตเรื่องเนี่ยโคตรพีคมากยุคนั้นเอเลี่ยนเผ่า Mysterians ดาวแตกเพราะสงครามนิวเคลียร์เลยหนีมาที่โลกเพื่อขอที่ดินอาศัย และที่สำคัญคือขอผู้หญิงชาวโลกไปสืบพันธุ์ด้วย อืม พอเราไม่ให้ก็จะส่งหุ่นยนต์ยักษ์โมเกล่ามาถล่มซะเลยนะครับ ความเจ๋งก็คือนี่เป็นหนังเรื่องแรกของโตโฮที่ถ่ายแบบจอกว้างโตโฮสโคปและสาด special effect แบบจัดเต็มแสงสีเสียงเลเซอร์บินว่อนก็คือต้นแบบของหนังสงครามอวกาศยุคบุกเบิกของโตโฮที่ดูสนุกและสีสันฉูดฉาดมากๆด้วยความที่เป็นหนังไซไฟที่แฝงเรื่องสันติภาพและการร่วมมือกันของมนุษย์โลก นี่จึงเป็นผลงานที่ฮอนดะนั้นภูมิใจที่สุด และตัวโมเกล่าเนี่ยก็น่าจะดังระดับหนึ่งเนาะจะไปโผล่ยุคเฮเซด้วยนะครับ